Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องข้าวพี่อัย Channel วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาทำไข่เจียวใส่ชีสนี่นะคะทุกคนอันดับแรกนะคะก็จะมีไข่แล้วก็มีชีสแต่เราจะใช้เป็นชีสแผ่นนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมแต่เราจะใส่ลงไปนิดเดียวนะทุกคนนิดเดียวไม่ใส่เยอะนะคะแล้วเราก็จะใส่ซอสปรุงรสต่างๆลงไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องไปหั่นชีสกันก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปหยิบเขียงแป๊บนึงนี่ค่ะเดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็จะหยิบชีสขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะไปแกะชีสออกก่อนเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหาที่แกะแป๊บหนึ่งนะคะพอแกะชีสเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชีสแบบนี้ทุกคนไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะ ทางที่ดีให้แนะนำชีสที่แบบว่า ที่แบบเป็นชีสที่แบบไม่เค็มอ่ะ เดี๋ยวเราขอหยิบมีดแป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคน เราก็จะใส่ลงไปแค่นิดเดียวนะคะ ปาดลงไปเป็นเส้นเล็กๆเลยนะคะ เป็นเส้นๆ เดี๋ยวเราก็ขอแกะอีกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นชีสนะคะชีสที่เราหั่นออกมาแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ทุกคน เพราะมันเป็นชีสเค็มเนาะ ก็ใช้แค่พอดีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นเป็นแผ่นยาวๆลงไปเลยค่ะ นี่เราก็ใช้แค่นี้ก็พอนะ อันนี้คือความคิดของเรานะคะ เราก็ใช้แค่นี้ก็พอนะทุกคน ใช้เป็นตัดตัดเป็นแผ่นยาวๆเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเส้นนะคะ ตัดเป็นแผ่นยาวๆเป็นหกเส้นเลยค่ะ เป็นแนวยาวมาเลย แล้วเราก็ค่อยสับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เป็นชิ้นเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทิ้งก่อน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนี่ เห็นไหม นี่ค่ะเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะตอกไข่เลยนะคะทุกคน อันดับต่อไปเราก็ตอกไข่ ตอกไข่เลยนะคะ ตอกไข่ ไข่เราใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ ตอกลงไปเลย อู้ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ไข่ แต่ไข่แดงแตกนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไข่แดงให้มันเข้า นี่จ้ะทุกคน ไข่แดงของเรา นี่จ้า เดี๋ยวเราขอขยับชีสก่อนจะได้วางไข่ไก่ได้ โอเค นี่ค่ะ แล้วเราก็ตอกฟองที่สองลงไปเลยจ้า วู้ ฟองนี้ไม่แตกค่ะทุกคน ไม่รู้กล้องเห็นชัดไหมอะ โอเค หวังว่าจะเห็นชัดนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ชีสลงไปในไข่ไก่เลยนะคะทุกคน หยิบชีสที่เราหั่นเสร็จแล้วลงไปในไข่ไก่เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซอส ซอสปรุงรส เพื่อนๆจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ ตาม เพื่อนๆจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ ตาม ตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นรสดี แต่เราใส่ไปนิดเดียวนะทุกคน เพราะว่าเรากลัวเค็ม แล้วก็ซอส ซอสหอยนะคะ แต่เราจะใส่ไปแค่นิดเดียวนะ เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่แบบนิดมากๆ ถ้ามันออกมาเยอะเราก็ต้องเทลงไปคืน แค่นี้ก็พอทุกคน ก็ใส่ซอสหอยลงไปแค่นิดเดียวนะคะ ทุกคน หรือคนอื่น หรือใครจะใส่เยอะก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วอันดับต่อไปนะคะ เราก็คนเลยค่ะ คนนางให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ แต่เราลืมไปค่ะทุกคน เราต้องไปตั้งกระทะกันก่อนนะคะ เราต้องไปตั้งไฟในกระทะกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้เป็นกระทะแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้อันนี้น้ำมันไว้สำหรับอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องอ่านก่อนนะคะว่าอันนี้ใช้สำหรับอะไร โอเค ไม่รู้หรอกว่ามันใช้สำหรับอะไร มันจะหมดละ ก็เทลงไปเลย นี่ค่ะ เพราะว่ามันเหลือก้นขวดแล้ว ก็หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ทำการเปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะทุกคน เด็กๆคนไหนที่อยากจะทำไข่เจียวเวลาเปิดแก๊สต้องให้ผู้ปกครองเปิดให้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเองนะคะ แล้วอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะไม่ลืมที่จะมานั่งคนไข่กันต่อเลยนะจ๊ะ นี่จ้า คนไข่กันต่อเลยจ้า คนให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ นี่จ้า ถ้าทานมากอะแก คือชีสไม่ใส่เยอะเกินไปนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวนางจะไม่เข้ากันนะจ๊ะ นี่จ้า ก็คนจนจนได้ขนาดที่แบบว่าเป็นฟองพอดีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะมารอให้กระทะของเรา เดือดก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ากระทะของเราเดือดก่อนนะ เดี๋ยวเรารอกระทะเราเดือดก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขอตัวรอก่อนนะ ถ้าไฟเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังรอ น้ำมัน ให้มันเดือด
เอาพักกิน
ให้มัน เอ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกเดือดหรือเรียกอะไรสักอย่างนั่นแหละ
แม่
เราก็นี่นะจ๊ะก็สีไข่น่าน่าทานมากจ้า นี่น่าทานปะล่ะ เนี่ยจ้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปรอดูตอนทอดกัน นี่จ้าก็ควันขึ้นแล้วนะจ๊ะ
โอ้ไกลมาก
เดี๋ยวเราก็จะเทลงไปเลยจ้า
เขาชวนป้าไปทำด้วยไงตอน
นี่จ้า
เออป้าจะไปเหรอ
โอ้เดือดฟูเลยทุกคน นี่น่าทานมากจ้า เดือดฟูเลย นี่
มาไหน
นี่จ้า เดือดฟูฟูเลยจ้า เดี๋ยวเราก็ขอทำการทอดต่อก่อนนะจ๊ะ
พี่น้องก็ดีกว่า อ๋อตอนนั้นอ๋อ
นี่นะจ๊ะทุกคนเราก็ต้องพลิกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ด้านบนสุกก่อนไม่รู้ด้านล่างจะไหม้ก่อนแล้วหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงกฎหมายอยู่ชุมชน
นี่จ้ะทุกคน โอ้ยทุกคนคือมันพลิกยากมากเลยอะ เราเรากะจะทำแบบในใจลึกๆคิดว่าแบบเดี๋ยวจะฉันจะทำแบบเชฟกระทะเหล็กนะทุกคน แต่คือ มันไม่ได้ไง เพราะว่าแบบ คือทุกคนคือแค่ดูสภาพก็รู้แล้วอะว่ามันไม่ได้ คือตอนแรกตั้งใจจะทำแบบ เออฉันจะทำเชฟกระทะเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแบบดูมาจะเชฟเยอะเกินไปเวอร์แล้วเรา นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟกันเลยจ้า
ข้าวอยาก
สีน่าทานมาก
ข้าวลูก
เดี๋ยวเราก็จะหยิบ จานนะจ๊ะมาใส่กันเลยจ้า
เอาได้เยอะอยู่นะ
นี่จ้า
โอ้เยอะอยู่เยอะ
แล้วก็รวมวันหยุด
อ่า
วันหยุดนี้ก็ให้เป็นโอทีให้เป็นสองแรง
ครับโอเคโอเคนะ ผมว่าโอเคนะ
นี่จ้า แล้วเราก็ทำเสร็จกันแล้วนะจ๊ะนี่จ้า
เนี่ยเดี๋ยว ยูทูบเบอร์เขากำลังทำกับข้าวอยู่
ไข่ ไข่น่าทานไหมจ๊ะ
ยูทูบเบอร์
นี่ โอ้น่าทานมากเลยอ่ะทุกคน สีน่าทานมากเลยนะคะทุกคน ใครชอบวิธีนี้ก็อย่าลืมนำไปทำกันเยอะๆนะคะ ลองเอาวิธีเราไปใช้กันได้นะ แล้ว
กลัวมันจะเป็นการ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบวิธีเรานะคะ ก็อย่าลืมนำไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็บ๊ายบาย
อย่างนี้ด้วย